บันเสียนทศกัณฐ์ เอาคืนสิครับเล็กแต่เก๋า
สนับสนุนโดย รักน้ำ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีวันนี้ครับท่านผู้ชมครับย้อนไปครับ วันที่ 8 มกราคม 2560 ครับเมื่อ 7 ปีที่แล้วดูนะครับว่าความมันของคู่นี้เป็นยังไงเป็นมวยเล็กๆคู่แรกของรายการครับ106 ปอนด์กางเกงสีแดงนี่ปานเพชรเล็กเกียรติเจริญชัยครับนักชกจากจังหวัดกระบี่ตอนนั้นอายุ 19 ปีนี่ครับซ้ายมือพบกับยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ครับจากสตูลกระบี่เจอสตูลครับยอดพยัคฆ์ตอนนั้นอายุ 22 ดูตัวเล็กกว่าครับ <laughs> ตัวสั้นกว่า เห็นได้เปรียบเลยนะครับเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่จับแล้วครับจับแล้วก็เข้าในอยู่ที่หัวใจแล้วครับตัวเล็กกว่าแต่ว่าน้ำหนักเท่ากันขึ้นชกนี่ต้องลุยนะครับเป็นมวยคู่แรกของรายการด้วยวันนั้นอาจารย์ยอดยิ่งเกษรมาราครับเป็นกรรมการบนเวทีขยับขยับขยับใครเตะก่อนกันครับดูมวยเล็กๆว่าหลอกจะเตะครับแต่ต่อยปากเข้าไปที่ใบหน้าเลยครับยอดพยัคฆ์ความเก๋าแหละครับอายุมากกว่า4 ปีครับจับแล้วก็ล็อกตีโอ้โหตีลูกนี้ครับหวาดเสียวตีลูกนี้แหมกะเจาะยางครับแหมแต่สูงอีกหน่อยนึงอาจจะโดนกระฉับนะครับอันตรายพอสมควรขยับครับขยับเดินเข้ามากะชิงก่อนเป็นมวยขวาด้วยกันคู่โอ้ยต่อยขวา ต่อยปักเสียงระฆังเลยครับมาดูชัดเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีกัน จังหวะต่อยหมัดนี่ครับหมัดนำหมัดสวยเลยครับแต่ว่าโดนสวนนี่สวยกว่าเต็มหน้าเลยครับ โดนเข้าไปเต็มเต็มหมัดกับหมัดครับกลับมาชมกันต่อครับหลังจากที่3ยกผ่านครับมาดูโดนลูกนี้ครับแม่หักลงไปตัวเล็กกว่าครับแต่ว่าใช้เหลี่ยมใช้มุมนี่เดินเข้าไปหาเข้าวงในแล้วครับเป็นมวยเข่าในอาชีพเป็นมวยเข่าในได้ด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าเข่าใครจะดีกว่ากันเข่ากระบี่ก็คือปานเพชรเล็กครับแต่ว่าเข่าสตูลก็ยอดพยัคฆ์เอาละครับเล่นในแล้วครับดูจะกระตุกตีล็อกใต้ปีกจับใต้ปีกเอาจับล็อกเจาะยางเทลงไปด้วยกันเอาไม่เป็นไรลุกขึ้นมาครับต่อยนำไปก่อน ยอดพยัคฆ์โอ้โหโดนเตะลูกนี้ครับก้านคอเลย ปานเพชรเล็กนี่จะเตะปากเข้าไปก้านคอครับไม่เป็นไรยังทนได้ยอดยักษ์ทนได้เล่นในกันอีกแล้วครับขวางแต่งตัวจับกดโอ้โหดูการกดของยอดพยัคฆ์ครับล็อกแน่นๆแล้วก็กด จะสะบัดให้หลุดครับปานเพชรเล็กจะเอามาว่ากันใหม่เดินเข้าไปหาครับปานเพชรเล็ก ยอดพยัคฆ์ยอดพยัคฆ์หน้าดูดสายตาหน้าโชว์สายตาครับหลบเท้าหน้าหลบเท้านิดเดียวครับไม่งั้นปลายคางเหมือนกันดันครับดึงออกมาใหม่อาจารย์ยอดยิ่งเกษรมาลาดึงกลางเวทีดีกว่าโดดแค่เข่าลอยเข้าไปจับล็อกเอวแล้วก็ตีตีตีนี่ตัวเล็กกว่าเห็นได้ชัดเจนเลยครับ แย็บแล้ววนแล้วหมดยกครับโอ้โหทำอะไรเหนื่อยเลยครับทางด้านของปานเพชรเล็กสุดท้ายแล้วยอดพยัคฆ์เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับนี่ครับเขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูเล็กแต่เก๋ามาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีหมัดขวาลูกนี้ครับเข้าไปเต็มๆโดนเกี่ยวแม่จะเกี่ยวเขาแต่ว่าจบไม่สวยโอ้โหโดนไปเต็มๆครับแล้วก็ลูกนี้ครับปากเข้าไปเต็มปากเลยครับ อีกทีหนึ่งนะ วันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ